ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม MINI Countryman นะครับ F60 ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัว ลำโพงตรงรุ่น AUDISON ทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวการติดตั้งเราไปรับชมกันนะครับ อันนี้ลำโพงชุดหน้านะครับ ติดตั้งตามตำแหน่งเดิม รูน็อตเดิมทุกอย่างนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงกลางแหลมนะครับ เดิมเนี่ยเจ้าตัว Countryman F60 เนี่ย จะมีแค่ลำโพงแบบนี้ ทั้งหน้าและหลังไม่มีลำโพงเสียงแหลมนะครับ วัสดุจะเป็น OEM ปกติเป็นกระดาษ ด้านหลัง เป็นโลโก้ BM มานะครับ รูยึดจะเป็น3รู AUDISON นะครับรูยึด3รูเหมือนกัน ตรงกลางจะมีลำโพง tweeter ที่เป็นลำโพงเสียงแหลมมาให้ แม่เหล็กมาเริ่มเลยครับ เนี่ยครับ น้ำหนักหนักอึกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความแตกต่าง ระหว่างลำโพงติดรถกับลำโพง AUDISON ที่เรากำลังจะใส่เข้าไปนะครับ นี่ลำโพงนะครับที่ถูกติดตั้งเข้าไปนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะเป็น shape นี้ทั้งหมดเลยนะครับใช้ซีรีส์เดียวกันนะครับ จะเห็นได้เลยว่าใช้น็อตเดิมทั้งหมด ปลั๊กเป็นปลั๊กตรงรุ่นเขานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการประกอบเก็บงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงที่อยู่ใต้เบาะนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ย จะเป็น OEM จากโรงงานนะครับของเดิมเนี่ย จะมีแค่นี้เอง ด้านหลังนะครับ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย จะเท่ากันกับลำโพง6นิ้วเลยนะฮะ ลำโพง AUDISON นะครับจะเป็นตัว S8 2.2 ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะเห็นได้เลยว่ารูน็อตเนี่ย เหมือนเดิม ตัวช่องปลั๊กไฟเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน ช่องเสียบนะครับ <coughs> ทีนี้เนี่ยเรามาดูด้านหลังกัน สิ่งที่จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้เนี่ย diameter 6 นิ้ว แต่ตัวนี้เนี่ยขอบลำโพงอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบลำโพงจากตรงนี้ถึงด้านล่าง จะเป็น8 นิ้วนะครับ อันนี้คือความต่างกันระหว่างลำโพง2ตัวนะครับ อันนี้นะครับเราจะนำตัว sub เข้ามาประกอบเข้ากับตู้ที่เป็นตู้ original เดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำก้อนนี้กลับเข้าไปใส่ที่เดิม ใต้เบาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sub ที่ถูกติดตั้งเข้าไปด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบเก็บงานนะครับ ปิดตะแกรงแล้วก็พับเบาะเก็บลงมานะครับ หลังจากที่ติดตั้งลำโพงเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ลำโพงหลัง ลำโพงด้านหน้านะครับ ซับใต้เบาะนะครับ ทุกอย่างยังคงความเป็นเดิมๆตัวรถอยู่นะครับ ครับระบบทั้งหมดของเจ้าตัว Countryman F60 นะครับ Entry ในการอัปเกรดตัวลำโพง AUDISON ตรงรุ่นของคันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ